และคลิปในวันนี้พี่นนท์ดีซีโร่นะครับทุกคนจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดบนบล็อก TNT แค่1บล็อกนะครับทุกคนใครรอดเป็นคนสุดท้ายชนะนะบล็อก TNT มีแค่1บล็อกใช่ปะถ้ามันระเบิดจะไม่มีบล็อกยืนนะครับทุกคนใครจะเป็นคนชนะอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเลยนะครับทุกคนสัก1,000ไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ DZER0 subscriber 400,000 sub ที่กำลังจะ500,000 sub แล้วนะทุกคนกดติดตามไปถึง500,000 sub ด้วยนะครับ เย้ วันนี้นะครับอะไร มองทำไม
ฮะ เอ้าก็อยากมองมันไม่ได้เหรอ
เปล่าครับ
อ้าวเฮ้ย
ใครครับทุกคนเห็นคนไหมนี่คือบล็อก TNT นะครับแล้วตรงนี้มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนนะครับ1 2 3 4 5 6 7นี่คือบล็อก
ไม่ คน
TNT 1บล็อกนะครับแล้วก็มีคนอยู่7คนนะครับส่วนผมจะเป็น mod นะครับ mod ก็คือคนคุมเกมนะครับทุกคนมีใครบ้างครับเนี่ยคนหัวแดงๆชื่ออะไรครับ
ชื่อโถครับ
ไม่ไอหัวแดงคนเนี้ยไอหัวแดงๆที่หน้าเหมือนผีน่ะ ชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อโทครับ
ทำหน้าที่นะครับในโจรสลัด ไม่เกี่ยว
<laughs> ซ้ำซ้ำไม่เอาซ้ำซ้
ทำหน้าที่การลงเรือครับ
โอเค คนนี้ชื่ออะไรครับเรด คนนี้ใครครับดี
โน่ครับแล้วเดี๋ยวมึงไม่ถามเหรอว่าทำอะไรใน
คนนี้ครับ
ทำหน้าที่อะไร
ไม่
เรือ
เออไม่ถามเหรอ
ถาม คนนี้ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่ออะไร
ชิโม่ครับชิโม่
โม่ต่อไปครับคนนี้ใครครับ
พี่
พี่พีครับ
พี่
อะ
เอ้า
คนที่ตกไปเมื่อกี้ชื่ออะไรครับพูดดิหมิวจ้าโอเคครับคนต่อไป
พูดแทนเลยอะ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
ไอชื่อจีโน่ครับชานันท์ครับ
โอเคทุกคนซึ่งมี7คนนะครับหนึ่งในนี้จะมีผู้ชนะแค่คนเดียวเท่านั้นใครจะเป็นคนชนะอย่าลืมกดไลค์นะครับถึงสัก 1,000 ไลค์เลยครับทุกคน
แค่นั้น ผมชนะ เอ้า
โอเคมา
โอ้ย
ทุกคนนี่คือเกมแรกโอ้โห
เอ้า
มาฟังนะครับ
เพราะว่าปุ่มชิปเขาน่าจะมีปัญหา
ผู้ชนะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผมจะเป็นคุม เกมนะครับทุกคนมามีแค่7คนมาเกมแรกนะครับทุกคนเกมแรกก็คือ
เขา เขาตีอะไร
เกมซูโม่ทุกคนยืนคนละมุมคนละมุมมาครับเกมนี้มีกติกาอยู่ว่าใครรอดคนสุดท้ายแพ้นะครับทุกคนเริ่ม ใครรอดคนสุดท้ายแพ้
เธอตายใครอะ
เดแพ้เดตกรอบเด
ไอเดแพ้ตกรอบไปเลยเดตายแล้วเดจบเกม ไอเดตายโคตรเร็วเลย
เดตกรอบ
ผมที่สอง
เดไปกันหมด
มาครับลง
เอา
ซูโม่ ใครรอดคนสุดท้ายแพ้แล้วคนหนีตกหมดเลยมาอีกซูโม่อีกรอบหนึ่งเกมนี้นะครับใครรอดเป็นคนสุดท้ายจะได้ของนะอันนี้คือแบบตายไม่มีตกรอบนะแต่ใครรอดคนสุดท้ายจะให้ของไปยืนคนละมุมจะนับนะใครรอดคนสุดท้ายได้ของ3
อ่ะ
2 1 เริ่ม
ครับ เอสโซไอเกีย
เอาละครับ ใครจะรอดคนสุดท้ายครับเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้โน่ตาย
เดี๋ยวมีคนทุบโป๊กเลยเดี๋ยว
เฮ้ยทุบบล็อกดิ
เก่าไว้แข่งกันเลย
เอาแล้ว
ทุบบล็อกทำไม
ลงไป
ไม่เป็นไร
พี่หลอยเอา
ลงไปลงไป
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ลงไปผีบ้าลงไป
มาดิมาดิ
สองคนนี้
ตีแล้วนะเอาก่อน
เอ้ยเอ้ยเอาเอา
ไม่ตีเอาไอ้ที่เราชนะ
ชิลอยได้โอ
ไม่ใครมันเหลี่ยมทุบบล็อกอ่ะ
้ ชิลอยครับเราเดี๋ยวผมให้ของก่อนนะครับอุปกรณ์ก็คือนี่ให้ของไปเอา
มองไม่เห็นเลยคืออะไรวะ
ให้ทำไมอ่ะ
ไปต่อบล็อกไงเราจะได้ไม่อยู่บล็อกคนเดียวเราจะได้ไม่อยู่คนเดียวไง เดี๋ยวผมขยับบล็อกให้แล้วกันอาจจะได้อยู่ง่ายๆมาคนที่เหลืออยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้กันทุกคนอยู่ตรงนี้ให้หมดเลยนะ
อ้าว
เออ
คนที่ได้ของก็คือที่ร้อยโอ้โหตบมือเล่นบล็อก TNT ตั้งหลายบล็อกภารกิจก็คือทำให้เกาะไอเนี่ยมันใหญ่ให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆพอมีบล็อกอยู่แค่
ภูมิใจจัง ไอ้ที่หน่อยทำดิ
ไอ้หลอยทำ
คนเดียวนี่ทำให้บล็อก TNT เต็มตรงนี้ครับทำให้เร็วๆที่สุดเร็วเร็วเร็วเอาแล้วอันแล้ว
เว้ยอู้งานว่ะ
แบ่งบล็อกกัน
เอ้ยเอาไปดิ
แม่
ยังแบ่งบล็อก
<coughs>
เอาใครไม่มีบล็อกคนนั้นตกรอบ
เอ้ยพี่ขอบอลได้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 ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
<laughs> รอเลยรอ เลย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นโอ้รีบทำรีบทำให้มันเต็มรีบทำให้มันเต็มไม่
เอ้ย วาง
ไม่พออ่ะ
พอเหรอวางให้โอเค
เอาลงสนามยังเฉย
ต่อมาเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะเดี๋ยวจะแจกของครับเตรียมหามุมรับของหามุมรับของใครได้ของน้อยสุดคนนั้นตกรอบเดี๋ยวผมจะให้บล็อก
เออ
TNT ไปแต่ว่าอย่าเพิ่งโยนให้ใครนะเพราะว่าบล็อกเนี่ยจะเอาไปสร้างบ้านนะครับทุกคนบ้านใครเล็กแบบน้อยที่สุดอะ
น่าอยู่จริงๆเลย
บ้านใครเล็กสุดอะคนนั้นเนี่ยก็คือตกรอบไปเลยมันแล้วแต่จำนวนบล็อกด้วยนะใครได้บล็อกน้อยสุดบ้านเล็กน้อยสุดแพ้เริ่มแจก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 บ้านใครเล็กสุดเลยเราต้องได้บล็อกเยอะๆนะ
ตีกันอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
ตรงนี้เยอะบล็อกเยอะครับตรงนี้บล็อกเยอะเฮ้ย
เฮ้ย เอาหาย
ไม่เป็นไรหาใหม่มีเวลาเยอะ
กูมี stack หนึ่งเมื่อกี้
มาแจกอยู่
พี่มี stack หนึ่งไอ้โถ
ไม่มีคนเหลี่ยม
ไม่รู้ได้บล็อกกันเยอะยัง
ก็แพ้ดิอย่างเงี้ย
แจกอีก2 stack นะแจกอีก2 stack
ดูบล็อกให้มีคนเหลี่ยม
เฮ้ย stack สุดท้าย
เอามึงเลย
stack สุดท้ายอ้าว
เอาแพ้แชทเนื้อตายได้ไงอ่ะ
เร็ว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 
พี่ถ้าของแล้วบล็อกมันตกลงโลกหมดเลย
เทพอ
อย่า
หมดครับเดี๋ยวขอถามนะว่าใครมีกี่อันนะอันนี้ความสวยของบ้านแล้วแต่กรรมการนะครับแล้วแต่คนคุมเกมบล็อกน้อยไม่เป็นไรแต่ถ้าบ้านสวยโอเคมาจะถามก่อน
TNT มันดูความสวยยังไงวะ
มีกี่บล็อกครับพี่
มี40บล็อกครับ
โยนมาให้ดูเพื่อความแบบ40ต่อไปเลสมีกี่บล็อก
พี่เล่นเฉลี่ยมอ่ะ
26
เลสมีกี่ฮะ
26 26
26น้อยว่ะมีเท่าไหร่พี่หลอย
ผมมี 48
ไอ้โม อ๋อโอเค
อ่ะ
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
ผมมี48ครับ
48ไหนทดสอบความซื่อสัตย์ต่อมาหมิวมีเท่าไหร่
กู26
62
62เฮ้ยเยอะจังวะไหน
อุ้ย
พี่โกง
มันอมของเลย
เฮ้ยโอเค62เท่าไหร่
อะไรนะมี42ครับ
42ครับโอเคมีเท่าไหร่ใครนะชื่อไอแมนไม่ใช่แมนจีโน่ทำไมไม่เอาไอดีแท้ตัวเองมาไหนตอบคำถามนี้ก่อนไม่งั้น
จีโน่ ไม่ใช่ เขาเปลี่ยนชื่อไอดีแท้ผมครับ
ตกรอบครับไม่งั้นตกรอบโอเคครับ
เขาเปลี่ยนชื่อไอดีแท้ผมครับเขาโง่เกิน
โอเค มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
56ครับ
56โอเคครับเชื่อแล้วครับไม่ดูแล้วสร้างบ้านเลยแล้วแต่มุมเอาให้สวยที่สุดด้วยบล็อก TNT อย่าเพิ่งนะตรงนี้มีของเอาไปทำเป็น slab ทำอะไรได้นะแบ่งกันเอาแบ่งกันเอาอย่าไปหมดแบ่งกันทำเป็น
เหี้ย
slab ได้ทำเป็นประตูได้ผมจะโหวตเองครับแล้วก็ให้คนดูโหวตนะครับเอ้ยแบ่งกันเฮ้ยแบ่งกันไม่ใช่เอาหมดเอ้ย
เฮ้ยใครแม่งเอาไปหมดเลยวะ
อย่าเหลี่ยมเลสอย่าเหลี่ยมครับ
เฮ้ยเหลี่ยมบ้า
แบ่งหน่อยดิครับปู
ไม่แบ่งใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจะเอาบล็อกที่สวยกว่าเดิมครับเร็วเร็ว
อยู่ตรงไหนพี่ไม่เหมือนกูวางบล็อกไว้ไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยมีป้ายทุกคนมาหยิบป้ายหน่อยมาหยิบป้ายระหว่างนี้รอพวกเขาสร้างบ้านนะครับทุกคน เอาบล็อกจำตามจำนวนที่เราได้เท่านั้นบ้านใครโง่สุดคนนั้นตกรอบนะ
<laughs>
คำตัดเขาเรียกว่าอะไรตัดสินกรรมอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่า
ครับไอตัดสินกรรมการสิ้นสุดอะไรวะเมื่อคุณพยายามเป็นกรรมการ
อะไรพูดอะไรไม่เข้าใจ
ไม่ช่างมันช่างมันโอเคครับ
พูดอะไรไม่เข้าใจ
ความสวยอยู่ที่กรรมการนะครับทุกคนถือว่าถึงคุณจะสร้างสวยแค่ไหนแต่ว่ามันดูเละสำหรับกรรมการก็ตกรอบนะครับ
ไม่ถ้ากรรมการไม่ชอบก็ตกรอบอยู่ดีถึงสวยแค่ไหน
เฮ้ยปุ่มอันนี้ปุ่มอะไรเนี่ยถ้ากดคือมันจะระเบิดไหม
ไม่ระเบิดระเบิดก็บ้าเอ้ย
ตู้มเลยก็ได้
ฮะ
<laughs>
เดบอกเดเหงาชิบหายเลย
ก็ตกรอบแต่รอบแรกอะดิฮะ
แล้วผมจะวิ่งยังไง แล้วผมจะวิ่งยังไงวะ
หมดเวลาหมดเวลาหยุดสร้างหยุดสร้างหยุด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 ห้ามวางบล็อกห้ามวางอะไรทั้งสิ้นใคร
เอ้า
ยัง
วางบล็อกโยเหมียวหยุดโอเคเดี๋ยวขอดูบ้านหลังแรกก่อนนะบ้านของใคร
ยิ่ง
ผมครับ
มู นี่ครับบ้านของมูนะความสวยผมให้โอเคดูรอบๆก่อนนะประมาณนี้เลยนะครับโอ้อันนี้บ้านใคร
กรรมการครับ
บ้านใครเนี่ยชิปโซ
โตครับ
ประมาณนี้ครับอันนี้บ้านโถโอเคเป็นบ้านเลสเป็นแดงเฮา อันนี้อะไรอ่ะบ้านของจีโน่สุดหล่อ
นี่ เสร็จแล้ว
ไม่ชอบป้ายว่ะทิ้งเลย
อันนี้บ้านหมิว
เอา
โอเคมันจะมีคนตกรอบนะ คนที่ตกรอบก็คือรู้สึกไม่ชอบใจที่สุดเลยบ้านหลังนี้อ่ะเนี่ยมันไม่มีหลังคามันบ้านหลังอื่นเขาสร้างเสร็จบ้านหลังนี้ไม่มีหลังคา
ไม่น่ารอด
เฮ้ย
บ้านอื่นเขามีหลังคา
วินเทจวินเทจเปิดประทุน
ไม่ บ้านหลังอื่นไม่มีหลังคาหมดเลยบ้านหลังนี้ไม่มี
เอานี่เปิดประทุนไง
ไม่ตกรอบตกรอบใครบ้านใครจีโน่
เอา โอ้ <laughs>
ตกรอบครับมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ไปตกรอบไปเลยตกรอบไปเลยตกรอบไปเลย
เอาเอาเอา
ไป โมเกมโมสามไปเลยครับตกรอบครับนี่
โมอะไรโม
อะโมอะไรพี่
โน ไม่ใช่โม
โนโน ครับเกมต่อไปให้ซ่อนแอบเดี๋ยวผมเป็นคนหาเองทุกคนไปซ่อนใครเจอคนแรกตกรอบครับไปเดี๋ยวผมหันหลังก่อนจะแต่ตัดแต่งบล็อกอะไรก็ได้จะวางบล็อกจะทุบบล็อกอะไรก็ได้นะนับ1ถึง 20 1 2 3
กี่นาทีเนี่ย
4 5 6 7
เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูครับ15 16 17 18 19 20พอ มา อุ้ยหาใครไม่เจอเลยตอนแรกคนเต็มสนามเลยไม่มีมีคนเผลอปล่อยชิปเห็นเลยนะ1คนใครทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มหาเลยนะครับเอ้ยจะทำเสียงประตูนะรู้นะโอเคเริ่มหาได้โอ้โหมีแค่นี้นะ บ้านหลังนี้ไม่มีครับบ้านหลังนี้ไม่มีตัวนี้มีไหมไม่มีอ่ะเจอเลสตกรอบไป
โอ้แล้ววะ
ตกรอบมาหาก่อน ตรงนี้ เฮ้ย ปึ๊บอ่ะโถไป ไม่ตกรอบนะแค่ตายเฉยไม่ตาย
พี่โคตรเนียน พี่โคตรเนียนเลยพี่โคตรเนียนเลย
ต่อมาเฮ้ยเหลือใครบ้างวะต่อมาครับ โอ้โหเหมียวไปตายแต่ยังไม่ตกรอบนะครับเหลือใครไหนชื่อหลอยกับพีนี่หาไม่เจอจริงเว้ย
อยู่ไหนวะ
ดูพี่เนี่ยเนี่ยมึงนี่ไม่เห็นเหรอเอาดีดิเนี่ย
เฮ้ยทุกคนหาไม่เจอจริงว่ะ
ดูพี่ดิ ดูพี่ดิ
เหลี่ยมซิก
พี่โคตรเนียนอ่ะ
อ่ะเจอแล้วเอ้ยชีหลอยต
เลยว่ะ
เฮ้ย
าย เฮ้ยแล้วพีอยู่ไหนวะ
พี่ไม่เจอพี่ละ
จะหาที่เจอ
เฮ้ย อยู่นี่โอเคครับพีเป็นผู้ชนะนะครับส่วนคนที่ตกรอบก็คือเรสมาคนที่เหลือมาอยู่นี่ให้หมดเลยมาพีเอาของไปต่อมานี่คือเกมสุดท้ายแล้วนะเกมสุดท้ายแล้วนะทุกคนพีจะได้ของดีกว่าคนอื่นเพราะว่านี่ไปให้
เจอได้ไงอ่ะ
Ender Pearl แค่ 5 ลูกทุกคนจะมีธนูนะถือธนูขึ้นมาทุกคนถือธนูโอเคตอนนี้ธนูจะติดไฟนะแต่อย่าเพิ่งยิงนะต่อมาครับเราจะให้ลูกธนูไปนะครับ32 อันใครรอดคนสุดท้ายชนะเลยเป็นแชมเปี้ยนเลย
ไปยิงกันเองเหรอ
จะยิงทีก็ได้มันก็จะระเบิดหาที่ที่จะซ่อนให้เดี๋ยวให้บล็อกไปด้วยให้บล็อกไปแล้วครับให้บล็อกไปแล้วมา
พี่เหมียวรักน้องเปล่า
ให้เวลาก่อสร้างครับให้เวลาก่อสร้างมาเริ่มพอหมดไม่สร้างแล้วพอไปอยู่บังเกอร์ตัวเองอยากอยู่ตรงไหนอยู่
อะไรวะมันอะไรเดี๋ยวมึงสร้างอะไรกันเนี่ย
อยากหยุดก็หยุดอะ
มันอยู่ไหนกันวะ
ไม่มีจับเวลาไม่มีจับเวลาอยากหยุดก็หยุดมา
อยู่ไหนกันอ่ะ
ทุกคนถือธนูขึ้นมาใครรอดคนสุดท้ายชนะไปเลยมา3 2 1เริ่มครับเอ้ยโถเปิดนะครับด้วยการยิงTNT
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ต้องเก็บหมดเลยอะ
เฮ้ยอ๋อ
อะไรอ่ะ
โถไม่เพื่อนไม่แล้วใครชนะพี่ใครตายก่อนท้าย
ให้โถชนะแล้วกัน
เอาชนะเหรอ
MVP แมตช์ ไอ้ถามก่อนให้ลูกธนูมาทำไม32ไอ้ลูกเดียวก็หมดเกลี้ยง
โอเคครับทุกคนโถชนะนะครับทุกคนดีด้วยนะครับโถชนะนะครับเกมนี้ก็ใครทายถูกก็คอมเมนต์ไปนะครับข้างหน้าอยากให้อยู่บนเอาชีวิตรอดบนโลกอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับโอเคบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบุยบ๊ายบุย
บาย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 
จุ๊บว่า